ต้องลองโดดดีดงดิเฮาบ่ได้ลองโดดดีดงโดนละ I just wanna be โอ้ยคอคือบ่ลงให้เนาะ I just wanna be fine you คือข้างอีหยังข้างอีหยังโทรศัพท์เจ้าหรือเปล่าข่อยใช้ Wi-Fi สมันสิค้างบ่ค้างเห็นบ่ I just wanna be แฟนอยู่ได้บ่ได้บ่แม่แก้มเปิ้นเวินและเดินอยู่บนหาดทรายแม่นลูกสาวไผคือมางามแท้ล่ะหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์ลงมองลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยคันได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna be แฟนอยู่ได้บ่โอละนอรู้บ่ลอแขนเป็นฟอได้บ่นอน้อง Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงท้อลงทองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเธอก็งงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงท้อลงทองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเธอก็งงเทงโมเทงมงรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องแนมนานสไตล์มันบานสเปคฝรั่งไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีเศร้าถ้าถือใจเจ้าอายยกให้ฟรีๆกระดานตัวคืนวินเซิร์ฟก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอ้นั้นถือใจ I just wanna be แฟนอยู่ได้บ่ โอ้ละนอรูปบอลอแขนเป็นฟ้าได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีดอดีดงและมันเต้นมาตรงลงท่อลงทองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนให้เรื่องเธอก็งงอะเทงโมเทงมงอะเต้นโดดีดงและดีดอดีดงและมันเต้นมาตรงลงท่อลงทองเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนให้เรื่องเธอก็งงอะเทงโมเทงมงอะเทงโมเทงมง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีดอดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลงท่อลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนให้ลังเธอก็งงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีดอดีดงแล้วมันเต้นมาตรงลงท่อลงทงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนให้ลังเธอก็งงเทงโมเทงมงเทงโมเทงมง I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ <laughs> ลิ้นมั่วแล้วกว่า ลองแล้วจากนั้นก็สิหิวอีกยัง จากบุอันนั้นนี่ฟอร์มของค่อยเออพอไว้เดี๋ยววะ
วันนี้เฮ็ดดอกไข่หอยบ่เบิดเทีย <laughs> ว่ายอกเขินวันนี้เฮ็ดดอกไข่หอยบ่เบิดเทีย
ฮะ
เนี่ย
อ๋อ ท่านผู้ใด เสื้อบ่เสื้อหรืออหย่างของดีออน
อัน
เอา
อย่างข้าบ่อย่างข้า
ของค่อยในห่อไว้เดี๋ยวปะเนี่ย
ของหยัง
เอาก็ทางมาเมื่อนี้ให้ดิที่ได้โอนเงินจ่ายอยู่หั่นดิ
อยากเยอะ
ถามเราไหม
ถามเขาเห็น เอาเข้าไปประจมเขาต้องเอาไว้ไหนสิ
บอกว่ามันไม่ได้อันใหญ่ปานนั้น เอาโอ้อยู่นี่ Audio Interface Sound Card
มันไม่ว่างเลย ลูกไปให้บ่จบลูกไปเต็มไปเด้อ ไปห้างบักตรงนี้เนี่ย
ส่งหัวใจรัวๆขอบคุณครับผม เว่าง่ายแท้นอคำว่าพอจากคนฮักอาย โอ้ยเหลือใจหลายเจ้าเปิดเจ้านายตัวอายแล้ว บอกว่าฮักหากันคำเว้าคำนั้น ยังจำได้บ่ เจ้าลงคารมคนหล่อทิมคนมอซออ่อนซ้อนเขาแทน บ่ทันเตรียมใจ ยังหาคนไข้กะเดียกะโด คือว่าละเนาะคำว่าเพียงพอของเจ้าบ่มี สั่งคนหลายใจ บ่รู้ต้นอายจักหน่อยแน่ตี คือคนรอรวยยำยีย้อนสาวผู้ดีสะอ่อนคนอื่น ทิมอายบ่ว่าขอร้องแก้วตาจักหน่อยได้บ่ ให้ตั้งหลักก่อนนอแค่คำว่าพอ เอาสา ให้อายทำใจยอมรับความจริงว่าถือผู้หญิงเจ้าของบอกลาเศร้าสาน้ำตา อยากอายมา มันแนมเบิ่ง เศร้าสา น้ำตา อยากอายมา มันแนมเบิ่ง ขอเพลงจนกว่าบ่รู้จัก ชื่อเพลงหยังคือม่วน คำขอครับของก้องห้วยไร่ม่วนเพลงนี้ม่วนเพลงนี้ม่วนครับ โอ้ยมีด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 ลืมประจำเลย ไลฟ์ซาวการ์ด คนของใจ อ้ายบ่ได้มาไลฟ์สองมื้อแล้วมั้งนี่มื้อเดียวนึงเด้ล่ะ มื้อเดียวหรือสองมื้อวะ <laughs> จำบ่ได้ ได้ของเล่นใหม่ติล่ะบ่ล่ะมันก็ แนวมานี่ล่ะครับเพิ่มลูกเล่น ในการไลฟ์สด มันมีอีกอันนึงกำลังมาส่งอยู่ครับ อันนั้นน่ะของ ผมซื้อผมเปลืองเงินนำซื้อมิกนี่ล่ะมันซื้อมาแล้วมันซื้อบ่แม่นซื้อของแท้จักเที่ยนะ ซื้อบ่อยากเปลืองเงินซื้อแพงแต่ว่ามันซื้อหลายอันแล้วมันใช้บ่ค่อยได้นะก็เลย ยอมเลยแบบว่าซื้อแพงๆมาเลย ซื้อของแท้อันแพงมาเลย แต่ไม่ใช่อันนี้นะครับ เข้าท่าว่ะ สีไฟสวยว่ะ สีไฟงามบ่ สวย แสงไฟ งาม เลิศเด้อะไร เฮ้ยแล้วเอ้ยมันตาหักมันตาหักดิสวัสดีแม่พะเยาครับแม่พะเยาเป็นยังไงบ้างครับแม่ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะ เอา ไม่วันนี้ไม่คอนเดนเซอร์ เดี๋ยวมื้อนี้สิลอง test เบิ่งอยู่แต่บ่ได้ลองผ่านไลฟ์ดอกสิไป test ของข้อยอยู่เมาะๆแมะๆพอของข้อย ไลฟ์เข้าต่อเข้าไลฟ์ยังไงวะ นี่เหรอ อันนี้ ผมก็เลยซื้อแบบนั่นเลยบ่สั่งมาถามว่าเงินมีบ่ก็บ่นั่นนะแต่ว่าสั่งมาให้มันแล้วนะให้มันแล้วเลยเพราะว่าอยากไลฟ์สดออกมาให้ทุกคนได้ฟังแบบว่า อยากให้คุณภาพมันดีอีหลีนะความหมาย ให้เวลา3 เดือนให้ไม่เสียโอน 1,000 1,000 ขอเพลงในจ้าสัน อยากฟังเพลงหรือบ่อยากฟังเพลงหรือบ่ อายสิบอกเลย โทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์มันบ่ โทรศัพท์นี่ โทรศัพท์ปั๊บ เฮาปลดล็อกเฮาปลดล็อกเฮาปลดล็อกเด้อเฮาปลดล็อกเฮาปลดล็อก อันเห็นอีหยังเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่เนี่ยๆๆๆคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปคลิกเข้าไป นี่มันสิมีปุ่มเห็นบ่อันเว้นขยายนี่เฮาก็คลิกเข้าไป เฮาคลิกเข้าไปนี่เฮาอยากฟังเพลงหยังเฮาก็พิมพ์มาเลยบัดนี้ พิมพ์มาเลย <laughs> โอ้ยอาจจะเก่งน้องมัน ชินแล้วดิ อ้ายแว่นตาทำมาอยู่กับยายคะ อีกแล้ว ปัญหาโลกแตกอีกแล้ว แล้วพรุ่งนี้ไปไหนมาครับ แนะนำให้อ้ายพอแนะนำให้พร้อม อุตส่าห์ตั้งใจฟัง มาลุ้นผลโควิดข่อยเด้อ FC สิบวกบ่ว่าซั่น ตานายเนาะศิลปินพะนะเอ้าตานายอิหยัง แม่อยากฟังเพลงหยัง
อืม
อยากฟังเพลงหยังบ่
ไม่ได้เลือกฟัง
เอาอยากฟังคอมาสิร้องให้เพลงหนึ่งเอามา
เดี๋ยวคิดเองก่อน
เอาเพลงขอเพลงลูกทุ่งเลย
เราเห็นลูกทุ่งบ่
แต่ว่าให้ค่อยร้องในนำดิ แม่โดนมาแล้วครับ ลงตัวอ้ายถ้าฟังหลายมือแล้วอ้ายบ่ได้หลายมือ บ่าวเขตว่างได้ครับผู้สาว มาเอิ้นบ่าวเขตเอิ้นผู้สาวอย่างเดียวเอิ้นบ่าวเขาเจ้าเอิ้นบ่าวเขาเอิ้นสาวนะฮะ
เอาอันนั้นก็ได้ คันเพลงลูกทุ่งเอาของอันนั้นก็ได้เหรอครูดวงใจก็ได้
โอ้
ว่าให้เรียกอันอื่นบ่
มันดีเบิ่งคอร์ดก่อนถ้าคอร์ดมันยากบ่นั่นเด้อ
เออเอาอันใดของฉัน
เอาแล้วแต่เจ้า
เอาให้
โอ้แทนความคิดถึงดีกว่าเนาะ
เออแมน ที่เพลงมาแมนแมนคิดสิก็อันนี้นะที่กินบ้านเลยนะ
อืม ขอเพลงสาวอยากฟังหมอลำพะนะ ขอสิฟังลูกทุ่งเทศอยู่สิมาฟังอยากฟังหมอลำบ่ ฟังหมอลำ YouTube คือข่อยบอกมาย่าเจ้าคลิกเข้าไปเลยพิมพ์เข้าไปเลยหมอลำก็สิโอ้ยเจ้าเรียกฟังเลยตามสบายเลยเจ้าอยากฟัง ระเบียบวาทศิลป์บ่อยากฟังปฐมบันเทิงศิลป์บ่หรือว่าอยากฟังสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าอยากฟังหมอลำใจเกินร้อยเจ้าเลือกเอาเลยเจ้าฟังได้เบิด เป็นหยังวะ เน็ตเป็นหยังนี่ ว่าสิ ขอกระเซ้า ขอดอกถ้า ฟังเพิ่นร้องเอาแก้วแก้วแก้ว หนาวเริ่มเย็นมาแล้วน้อง พี่รำร้องเรียกน้องบัวตูมบ่ลอยเฮ ใครเล่าใครเข้ามา คอยพี่ใจ ลอยไรอ้อยคงเหลือแต่สาง น้องเจ้าไม่หันมาเล พี่ช่างแน่หนาวแท้นวลปราง ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนางกลับอ้างว้าง ลมพาพัดนางสู่กรุง ไรอ้อยแห่งเช้า พระเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมมันมุงยา คา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไรอ้อยบนน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้งขา อ้อมแขนคอยแฟนกลับคืน โอ้ ผู้ใดจมมันข่อยวะข่อยคือจาม โควิดอีกแล้วว่าจามนี้พะนะโอ้กะสิโพดโพด มีคนเว้าพื้นคักๆสิแม่นล่ะ ปากน้องบอกว่าฮัก สุดท้ายก็ทิ่มอ้ายไปแม่ แม่ ค่อยเป็นหยังสิบอก ค่อยปัดขี้ว่ะ ปวดฉี่ไหม ไปฉี่ก่อนเด้อ นี่แหละจบด้วยการไปฉี่นี่แหละค่อยไปฉี่ดิ ขออนุญาตไปฉี่ก่อนเด้อ ส่ำนี้ล่ะมื้อหน้าค่อยว่ากัน